ในข้อนี้เราก็จะมาดูเรื่องของไฮเพอร์โบลากัน ก่อนอื่นก็คือเราจะทวนไฮเพอร์โบลา ไฮเพอร์โบลาพี่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่สุดละรองจากวงรีเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่เนาะสองเรื่องนี้ ไฮเพอร์โบลาก็จะมีสองกรณีก็คือ ในแนวนี้ ใช่ไหม กับ ในแนวนี้ โดยที่ในแนวนี้มันจะเป็น x ลบ y ถูกปะ แล้วก็ในแนวนี้ก็คือมันจะเป็น y ลบ x แต่ว่าค่า a ก็จะยังอยู่ในส่วนของตัวข้างหน้าอยู่เหมือนเดิม โดยที่ a กับ b เนี่ย มันจะต้องมากกว่า 0 แต่ a ไม่จำเป็นจะต้องมากกว่า b เหมือนในวงรี แต่ คือในวงรีมัน a กับ b มากกว่า 0 และ a จะต้องมากกว่า b แต่ในกรณีนี้คือ ไม่จำเป็น ถูกไหม แล้วก็ค่า c ของไฮเพอร์โบลา มันจะเป็น a กำลังสองลบ a กำลังสองบวก b กำลังสองเนาะ โดยที่จุดศูนย์กลางมันจะห่างจากจุดยอด เป็นระยะ a หน่วย และห่างจากจุดโฟกัสเป็นระยะ c หน่วยนั่นเอง ห่างเป็นระยะ a หน่วย ตรงนี้ห่างเป็นระยะ c หน่วย ส่วนสมการเส้นกำกับ สมการเส้นกำกับ มันก็จะต้องมี2เส้นในแต่ละกรณีถูกปะ อย่างเส้นเนี้ย สมการเส้นกำกับก็จะเป็น y เท่ากับ บวกลบ b ส่วน a x พิสูจน์ได้จากการที่น้องวาดกล่อง ตรงนี้ยาว 2a ตรงนี้ยาว 2b แล้วก็วาดเป็นผืนผ้า แล้วให้ เส้นกำกับมันตัดกล่องเนาะ ส่วนในกรณีนี้ก็จะเป็น y เท่ากับ บวกลบ a ส่วน bx นั่นเอง คราวนี้เราทวนไฮเพอร์โบลากันคร่าวๆแล้ว ก็จะมาดูโจทย์กัน อย่างข้อแรก ไม่ต้องจัดรูปอะไรเลยใช่ไหม เพราะเขาให้รูปมาอย่างสวยงามอยู่ละ มันเป็น x ลบ y แสดงว่าต้องตรงในกรณีนี้ เพราะกรณีนี้เป็น x ลบ y เนาะ จุดศูนย์กลางที่ได้ถ้าดูแล้วตอบได้เลยก็คือ มันเป็นจุด1 ลบ 3เพราะว่า x ต้องลบ h เนาะ h ก็เลยเป็น1ตรงนี้ต้องเป็น y ลบ k ลบ k ได้3 k ของน้องก็เลยได้ลบ3ส่วนจุดโฟกัส คราวนี้พี่จะลองไม่วาดรูปให้น้องดูนะกันให้น้องแบบว่าคิดภาพตาม ถ้าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางจุดโฟกัสมันก็ต้องห่างไป c หน่วยถูกปะ โฟกัสของน้องก็ต้องไปหาค่า c ก่อน โดยที่ c มันคือ root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ก็ได้เป็น root 9บวก16ก็คือ root 25ก็เท่ากับ5นั่นเอง ได้ c เท่ากับ5จากตรงนี้จุดศูนย์กลางห่างไป5หน่วยก็ จะต้องมี2ฝั่งถูกปะฝั่งหนึ่งบวก5อีกฝั่งหนึ่งลบ5ก็เลยเป็นจุด1 ลบ 3บวกไป5ก็คือบวก ในฝั่งของ x ถูกปะก็เลยกลายเป็น6 ลบ 3ส่วนอีกจุดก็จะ ถอยไปลบ5จาก1ถอยไป ลบ5ก็เลยกลายเป็น ลบ4นั่นเองก็เป็นจุดลบ4 3ลบ4ลบ3แล้วก็ จุดยอด จุดยอด จากจุดศูนย์กลางห่างจากจุดยอด a หน่วยใช่ไหม น้องได้ค่า a มาเป็น3เพราะ a กำลังสองเท่ากับ9 a ก็เลยเท่ากับ3ก็ฝั่งหนึ่งบวกไป3หน่วยอีกฝั่งหนึ่ง ลบไป3หน่วย บวกไป3หน่วยก็กลายเป็น4ลบ3ลบไป3หน่วยก็กลายเป็นลบ2ลบ3ส่วนเส้นกำกับ สมการเส้นกำกับ ในกรณีนี้ก็คือ y เท่ากับบวกลบ b ส่วน ax b ของน้องก็เลยเป็น4เนาะ a ก็เป็น3ก็เป็นบวกลบ4ส่วน 3x นั่นเอง แต่ว่าอย่าลืมว่ามันจะต้องเลื่อนจุดศูนย์กลางไปด้วย เพราะฉะนั้น y มันก็ต้องลบ k เหมือนเดิม ก็เลยกลายเป็น y บวก3ส่วน x มันต้องลบ h มันก็เลยเป็น x ลบ1เพราะถ้าเกิดว่าเป็นอันเนี้ย จุดศูนย์กลางน้องจะยังเป็นจุด00อยู่ น้องก็ต้องเลื่อนจุดศูนย์กลางไปตามที่ไฮเพอร์โบลาของน้องเลื่อน ก็คือเลื่อนไปเป็นลบ3เลื่อนไป1อันนี้ก็คือข้อแรก ส่วนข้อที่2ก็ยังเป็นในกรณีนี้อยู่ถูกปะ เพราะว่า ดูแล้วมันเป็น x ลบ y ก็ตรงกับกรณีที่มันอยู่ในแนวนี้ น้องรู้ค่า h แน่ๆ รู้ค่า k แน่ๆ โดยที่ ตรงนี้มันต้องเป็นลบ h โดยปกติเนาะ x ลบ h เท่ากับ x บวก8 x ของน้องก็เลยเป็นลบ8ส่วน y ลบ k เท่ากับ y ลบ6 k ของน้องก็เลยเท่ากับ6นั่นเอง ก็ได้ว่าจุดศูนย์กลางคือจุดลบ8 6ส่วนจุดโฟกัส จุดโฟกัสต้องไปหาค่า c ถูกปะ c มันเท่ากับ root a กำลังสองบวก b กำลังสอง แต่ว่า ไหนค่า a ไหนค่า b เพราะว่า a กับ b มันเท่ากับ1ไง a กับ b เท่ากับ1ตรงนี้หาร1ตรงนี้หาร1อยู่ c ก็เลยเท่ากับ root 2นั่นเอง ส่วนจุดโฟกัส ในกรณีนี้ก็คือคิดเหมือนข้อแรกจากจุดศูนย์กลางไปหาจุดโฟกัสมันต้องหาร c หน่วย มันเลื่อนไปในแนวแกน x ถูกปะ ตรงนี้ก็เลยต้อง บวกไป รูท2หน่วย ส่วนตรงนี้ก็ลบไปรูท2หน่วย ของพิกัด x ก็จะเป็นลบ8บวกรูท2 6กับลบ8ลบรูท2แล้วก็6นั่นเอง ก็ได้จุดโฟกัสมาแล้ว ส่วนจุดยอด ก็ต้องเอาค่า a มาคิดถูกไหมคะ ค่า a ที่น้องได้ก็เป็น1แสดงว่าจากจุดศูนย์กลางไปหาจุดยอด บวกไป1กับลบไป1บวกไป1ก็เลยกลายเป็นลบ7 6นั่นเอง ส่วนลบไป1ก็เป็นลบ9 6 ได้จุดโฟกัสจุดยอดจุดศูนย์กลาง ส่วนเส้นกำกับ สมการเส้นกำกับกรณีนี้ก็คือ y เท่ากับบวกลบ b ส่วน a x ถูกไหม b กับ a มันเท่ากัน เศษส่วนมันก็เลยเท่ากับ 1 ก็จะมี 2 สมการก็คือ y ลบ k กับบวกลบ x ลบ h ก็จะได้สมการเส้นกำกับ 2 เส้นด้วยกัน ก็คือ y ลบ6กับ y ลบ6เท่ากับบวกลบ x บวก8
จะเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือ2กำลัง4เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบ1นั่นเองเป็น2กำลัง1เนาะ2กำลัง1
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อ3กันเลยเห็นปะ